มาเปิดใจจั่งซี้นี่ คือพร้อมที่จะสละโสดเลยบ่ พร้อมจะมีครอบครัวเลยบ่
แม่น แม่นพร้อม
อ๋อ
ถ้ามีผู้จริงใจเนาะ
พร้อม
ฮักผู้แพงหั้นแหละ มาสิมาเบิ่งมาแยงก็พร้อมเอา
เปิดภาพมาก็มาพบพ้อกับผู้สาวโสด <laughs> รุ่นใหญ่เนาะ ก่อนอื่นทางสาวเองกับบ่าวสีลัดก็สิเข้าไปทักทายถามชื่อเสียงเรียงนามทางผู้สาวโสดก่อนอ่ะโดยสบายดีเด้อเอื้อย
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะ
คือลมแท้มื้อนี้เนาะ นี่แหละ
ลมแต่บ่ได้คบบ่
ลมบ่ได้ครบ
ลง
มีแต่ลมบ่มีครบหั้นนะ
เออมีแต่บ่คบจักเทื่อ
แม่นเนาะ ก็คือ คือสิแม่นกับ อั่น สาวโสดที่อยู่ต่อหน้าเราตอนนี้แหละเนาะ
แม่น
โดย อ่ะ แนะนำตัวแหน่จักหน่อย ชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ชื่อนี
โอ้ อายุจักปีแหละ
อายุสามสิบเจ็ดปี
อายุสามสิบเจ็ดปี
อื
เป็นโสดมานี่จักปีแล้วนี่
ม
หลายปีแล้วเดะ
หลายปีบ่
แปดเก้าปีแล้ว
โอ้ ของโสดมาหลายปีแท้เนาะ
คันว่าเป็นอ่าถูกรางวัลก็ที่หนึ่งเลยนะชิงชนะเลิศ <laughs> แม่น
ของแชมป์บ่ โดย มีลูกจักคนแล้วตอนนี้นะ
สาม
ลูกสามบ่
แม่น
เป็นจั่งใด เป็น เป็นร้างบ่หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นหม้าย
เป็นแม่ฮ้าง
โอ้ ลูกได้ใหญ่กว่าคน จักปีแล้วลูกแต่ละคนน่ะ
สิบห้าสิบหกปีแล้วเดะ ผู้ที่สองก็สิบปี ผู้ที่สามแปดปี
โดย อืม จั่งใดมา ก็คือที่ผ่านมาก็บ่ได้เปิดใจคุยกับไผทางใดบ่ซั้นน่ะ
ก็เคยเปิดอยู่เดะ
อืม แต่มีบ่แหละ
มีอยู่ แต่เพิ่นคุยเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้จริงจังหั้นแหละ
อืม
ทาง ทางฝ่ายชายบ่บ่จริงจังหรือทาง
มา
ทางเอื้อย
ฝ่ายชายหั้นแหละ
อืม โดย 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 อ่ะ บัดนี้จั่งใด คือแต่ว่าเอื้อยมาเปิดใจจั่งซี้นี่ คือพร้อมที่จะสละโสดเลยบ่ พร้อมจะมีครอบครัวเลยบ่
แม่น แม่นพร้อม
อ๋อ
ถ้ามีผู้จริงใจเนาะ
พร้อม
ฮักผู้แพงหั้นแหละ มาสิมาเบิ่งมาแยงก็พร้อมเอา
พร้อมมา มาเป็นผัวเป็นเมียกันเลย
แม่น
โอ้ โดย อ่ะ ในคำว่าพร้อมนี่ก็แบบ ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายชายเนาะ
เจ้า
อยากได้ทางเอื้อยนี่ไปอยู่นำเพิ่นจั่งซี้ซะ ไปได้บ่
ก็เบิ่งตัวจริง
เบิ่งตัวจริง เบิ่งว่าสิไปได้หรือไปบ่ได้จั่งซี้บ่
แม่น ก็เบิ่งก่อน เบิ่งตามสภาพ แหละ
อ๋อ แต่ก็คือว่าในการไปการมานี่ยังบ่แน่บ่นอนเนาะ
แม่น
อ่า ต้องเบิ่งแล้วล่ะว่า ว่าเราสิคุยกันเนาะ
แม่น
เออ คุยกันตกลงกันนี่สิไปอยู่ไสมาอยู่ไสจั่งซี้เนาะ อืม แต่ว่าทางลูกก็บ่มีปัญหาดอกว่าทาง ทางแม่สิมีครอบครัวใหม่
บ่ บ่มีดอก
บ่มีเนาะ ย้านว่า โอ้ย้านว่าห่วงแม่จั่งซี้หั้นนะ
สบายลูกนะ บ่
เออ โดย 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 อ่า มันคือสิบ่มีปัญหาทางลูกเนาะ คือทางเอื้อยนี่อายุสามสิบเจ็ดบ่
แม่นแหละ
ถ้าว่าอยากมีคู่ครั้งนี้นี่ อายุปานใด อายุส่ำใด อายุฝ่ายชาย
เออ ห้าสิบขึ้นไป สี่สิบปล ห้าสิบนี่แหละเนาะ
อืมก็
ก็เอาขึ้นไปหั้นแหละ
บ่ดีบ่งามส่ำนี้เนาะ สำหรับอ่า
แม่น
ไว้สำหรับเราว่าซั้นซะเนาะ ก็ต้องเลือกอยู่บ่ว่าต้องเป็นคนฝั่งใดจั่งซี้หั้นนะ
โอ้ ตัวนี้บ่ ก็บ่เลือกแหล้ว บ่จักสิเลือกแหล้วเนาะ
อืม มันจำกัดบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่า <laughs> เนื้อคู่เรานี่บ่รู้ว่าสิมาทางใดเนาะ
แม่นแหละ
แต่ว่าคน คนก่อนนี่ก็คือคนลาวกันคือกันนี่บ่
บ่ คนไทยเดะ เพิ่นลมซะก่อนน่ะ
อืม น้องคนไทย
ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเพิ่นจึงว่า เออ ตัดหยังไปเลยหั้นนะ ก็บ่รู้ ก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยได้แหละ
อืม เห็นหน้าเห็นตากันหาไปจากซำเนาะ
แม่นว่าเพิ่นบ่มักบ่จัก เห็นหน้าแล้วบ่ถูกใจ บ่เป็นใดบ่มัก
<laughs> มีแต่แบบนั้นแหละเนาะเนาะ
แม่น
ป๊า ลมแรง ลมจนบ่ได้ครบแท้
ก็เอิ้นว่าคันเห็นหน้าแล้วบ่ บ่ลมต่อก็เอิ้นว่าคนมักกันที่หน้าตาเนาะ บ่ได้มักกันที่นิสัยและการกระทำบัดนี้เนาะ
อืม แม่น ๆ
มักที่หน้าตาบัดนี้นะ เพราะว่าต่อไปเห็นหน้า เห็นหน้าตากันนี่คุยกันปกติแม่นบ่
แม่นแหละ
อืม เว้าไปมาเห็นกันแล้วก็เปลี่ยนไปเนาะ อ่า ตีเหินห่างไปบัดนี้ โอ้
อืม
โดย
เราก็มีหลายแบบ
แต่ทางเอื้อยนี่จั่งซี้ได้ซะแบบ ถ้าเกิดว่ามักผู้ชายนี่นะแบบมีสเปกอยู่บ่ซั้นนะ
อิงตามเดะเนี่ย เราก็บ่รู้ เนาะ มีแต่ว่าคันเขารักเราหั้นนะ รับสภาพครอบครัวเราได้จั่งซี้ซะ ลูกเราก็สองสามคน
โดยโดย
ภาระเราก็หลาย แต่ว่าเออ
โอ้
ได้ก็เอา เอาได้คือกัน
แม่นแหละเนาะ
ว่าเออสเปกเราก็บ่จัก
มักเราในส่วนนี้ คือมักคนที่รับในครอบครัวเราได้เนาะ
แม่น
แบบว่ารับตัวเราได้เนาะ
รักตัวเราได้ รัก รักครอบครัวเราหั้นแหละ
โดยโดย อยู่เรือนกันทั้งหมดนี่จักคนจ้ะอยู่ในเรือนนำกันน่ะ
หลายเดะ
หลายบ่ โอ้
รวมเบิดเจ็ดคนพู้นเดะ
อยู่ในเรือนหลังเดียว
ลูกเราก็สามเป็นสี่เนาะ พ่อแม่แล้วก็แม่เฒ่าใหญ่อีกเดะ
โอ
อยู่เรือนหลังเดียวแหล้ว
้
บ่มีเรือนอยู่นำพ่อนำแม่
โดย ก็อยู่หลายพอสมควรเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละปีจ้ะ
เฮ็ดอยู่
ไผเป็นคนพาเฮ็ดซะ
แต่ว่า พ่อแล้ว
อ๋อ อายุจักปีจั่งว่าเฮ็ดนาได้
สิว่าก็เจ็ดสิบแล้วได้
ถือว่าแข็งแรงดีเนาะอีพ่อเนาะ
ก็ยังแข็งแรง
ขนาดวัยรุ่นออกไปเฮ็ดนานี่ก็สิบ่รอดแล้วเดะ เออ บอกตรงตรงเนาะเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ โดยโดย ยังมีลูกเขยเนาะ มีลูกเขยที่ว่ามาแบ่งเบาภาระให้พ่อเนาะ
แม่น
แม่น ๆ ๆ
คันเปิดใจจั่งซี้ถ้าว่าได้คบแบบนี้เนาะ กับไผสักคนนี่สิใช้เวลาโดนบ่ซั้นนะ ตัดสินใจสร้างไปนำกันน่ะ
ก็เบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิรับได้บ่ รับเราได้ก็บ่ได้ยากเดะเราน่ะ
บ่ยาก
เพราะว่าเราพร้อมอยู่แล้ว เราบ่ได้มีไผเดะ
คือตัวนี้
บ่ได้มีอิหยัง มีแต่
เปิดรับพร้อมเสมอเนาะ
แม่น พร้อมเสมอ
เหลือแต่ให้ฝ่ายชายเนาะเข้ามาศึกษากับเราเนาะ
แม่นแหละ
อ่า เข้ามาเบิ่งชีวิตเราว่าเราเป็นอยู่จั่งซี้เนาะ เพิ่นสิรับเราได้บ่
แม่น รับได้บ่ สิพร้อมบ่มาเป็นครอบเป็นครัวกับเราจั่งซี้นะ
โดย ถ้าว่าเพิ่นโอเคกับตัวเราแล้วก็พร้อมเปิดรับเนาะ
แม่น
หมายว่าเรื่องเปิดรับนี่สิเอาค่าสินสอดเพิ่นแพงบ่
แพง แพงก็สิ
<laughs> เอาเว้าดูแบบดีงามเนาะ ว่าเบิ่งเล็กน้อยน้อยก็กะว่าซี้นะ
ถ้าว่าเพิ่นรักเพิ่นแพงเราอีหลีนะ บ่แพง
โดย
บ่แพงดอกค่าดองน่ะ
โดย
อืม
บ่เอาแพงดอก
แม่นแม่นเนาะ คือสิบ่แพงนั่นแหละทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิด
ดีพองามส่ำบ้านส่ำเมืองเพิ่นนี่แหล้ว
เพราะว่าบางคนนี่ก็สงสัยสงสัยหยังว่าแม่ร้างลูกสองลูกสามนี่ค่าดองสิแพงตามลูกบ่จั่งซี้หั้นนะ อา หลายคนเว้า
ไล่ไปทั่วคนบ่
<laughs>
ลูกหลายแฮ่งแพงบัดนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
แพง
แพงเนาะ ก็คือว่าจับต้องได้เนาะ ถ้าเจอกับคน มีคนที่แบบว่านิสัยดีเนาะ รับได้แล้วก็พร้อมที่จะดูแลเจ้า แต่ว่าเพิ่นนี่ค่อนข้างแบบว่า ก็ยังบ่มีปานใดนะ แต่ว่าเพิ่นสิมาหาเจ้านี่จับมือจับศอกหากันจั่งซี้นะ สิได้บ่
ได้
ได้บ่
ได้ มัก
ดุหมั่นขยันหมั่นเพียรเนาะ หาอยู่สร้าง
มา สร้าง
ใช่
โดยโดยโดย โอ้ นี่ก็บ่มีปัญหาเนาะ ว่าเพิ่นรับได้ ว่าเราก็บ่รู้ดอกเนาะว่าเรื่อง ว่าผู้ชายเนาะสิ บ่ว่าสิเรื่องเนาะ ก็มีบ่มีแหน่แล้วก็บ่มีแหน่หั้นแหละ แต่คือว่าหลักหลักเลย การคนดีและคนที่รับครอบครัวได้เนาะ แล้วทุกมื้อนี้เอื้อยเฮ็ด เฮ็ดหยังอยู่ซะทุกมื้อนี้ มีเวียกมีงานการกระทำบ่
มี
มีเวียกเป็นของตัวเองบ่
แม่น มี
อืม โดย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  แล้วทางลูกเพิ่นก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ทุกมื้อนี้
แม่น เข้าโรงเรียน
เข้าหมดทุกคนบ่
แม่นแหละ
โอ้
เบิด
โดย คือเอื้อยนี่บ่เป็นคนส่งเรียน สะ หมดสามเลย
เบิดสาม
ทางพ่อเพิ่นบ่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยแหน่บ่
บ่
โอ้ คือแบบที่นี้
มีแต่ว่าขาดกันแล้วก็แล้วเลยนะ บ่ได้ติดต่อหากันหยังเลย
อืมเงียบเลย
โอ
เงียบเลย
ลมกะ
้ เงียบคือลม
แปดเก้าปีก็ไปแปดเก้าปีเลยไปซี้เดะ
คนทางไกลบ่พ่อเก่าเพิ่น
แม่น ทางพู้นแหละ ทางใต้พู้นแหละ
โอ้ อะ ก็คือว่าตัดหาอย่างสัมพันธ์กันเลยเนาะ แต่ลูกนี่ก็อยู่นำเอื้อยหมดสาม เพิ่นอยากอยู่นำแม่บ่หรือว่าทางแม่บ่ให้ไป
เขาบ่รู้เด็กน้อยเนาะ ของแนวปะกันแต่น้อย เขาบ่จักดอก
โอ
แต่ก็อยู่นำเรานี่แหล้ว
้
ไปนำเขาก็บ่ได้ดอก
โดยโดยโดย
เพราะว่าเขากินยาเนาะ
อืม
ติดยาบูยาม้าก็สิไปปล่อยลูกไปได้ เราก็บ่ให้ไปแหล้ว
โอ้ ย้านเพิ่นเป็นคือกัน
บ่ บ่ก็บ่ย้านดอกเนาะ
บ่
บางเทื่อเขากินไปซั้นเราถิ้มลูกถิ้มเต้าเดะซั้นเนาะ
ก็คิดไว้แม่นบ่ เราเราผู้เป็นแม่เนาะ
เราก็คิดซั้นแหล้ว
เออ โดยโดยโดย คือแบบเราเห็นนำบ้านนำเมืองแหละว่าซั้นซะเนาะ
แม่
อืม แบบในกรณีแบบว่า เออ เพิ่นเห็นแล้วเนาะ เห็นทางเอื้อยนี่ออกมาเปิดใจนี่พร้อมสร้างพร้อมสาจั่งซี้น่ะเนาะ อ่า เพิ่นก็เลยอยาก โอ้ อยากเห็นตัวจริงเด้เนาะ เออ เป็นแนวใดเนาะ เป็นคือในคลิปบ่ คำเว้าคำจาสิเป็นอยู่ในคลิปบ่ แล้วเพิ่นอยากเจอจั่งซี้หั้นนะ เอ้า เพิ่นมาบ่ได้แต่อยากให้เอื้อยไปหาแบบนัดกันแบบอยู่แถวแถวหยังนี่ไปได้บ่
ได้
บ่มีปัญหาเนาะ
บ่มีปัญหา
โดยโดยโดย อ่า ก็ถือว่านัดเจอกันได้ ถ้าว่าสะดวกมาอยากมาเบิ่งเรือนชานก็แฮ่งดีเนาะ
แม่น
อ่า
ใจแฮ่งอยากให้มาพี้แหล้ว <chuckles> ก็บ่อยากไปแหล้วหาเพิ่นเนาะ
ก็คือเรา
อยากให้เพิ่นแหล้วมาหาเราโลดแหล้ว ว่าซี้นะ คันแบบว่าอยากเห็นนะ
อีกอย่างก็คือเราอยากรู้ว่าเพิ่นนี่สิรับเราได้อีหลีบ่เนาะ
แม่น ให้มาเบิ่งตัวจริง สภาพครอบครัวตัวจริงโลด รับได้บ่ได้ก็ให้มาเบิ่ง แล้วก็บอกเว้ากัน
โดย ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ
ได้แล้ว แม่น
รับได้ก็รับ บ่ได้ก็ อ่าเป็นพี่เป็นน้องเนาะ
รับได้บ่ได้ก็บ่ว่าหยัง เป็นพี่เป็นน้องกัน
เออ
รักแพงกัน
นั่นแหละประมาณนี้เนาะ ดีกว่าสิแบบ เออ คุยกันไปแล้วแบบว่ามาเจอกันตัวจริงบัดเงียบ <laughs>
เงียบ แถมบ่บอกอีกหั้นนะ
อานั่นแหละ
คันว่า เออ บอกเราแหน่ก็ยังไคหั้นน่ะ อันนี้เราแต่เราคิดนำแหล้วเนาะ ก็ลมกัน
โดย
ได้หลายเดือน จนว่าอยากเข้าปีแหละ อยากคิดแหล้วเว้ย เราเป็นหยัง เราผิดหยัง เราก็อยาก
ตอน ขออนุญาตถามแบบคนที่ลมตอนเพิ่นสิเงียบไปได้มีการแบบ เออ สิมา มาฮ้องมาขอกันอยู่บ่
บ่ ก็บ่ได้ว่า มีแต่ก็เว้าอยู่ เพิ่นก็ว่า คือสิบ่ได้ไปจั่งซั้นจั่งซี้นะใจเพิ่นมีแต่อยากให้เราไปอยู่นำ
อ๋อ
แต่เราว่าไปบ่ได้ ไป
มีแต่อยากให้เอื้อยนี่ไปอยู่นำ
แม่น
ไปบ้านที่
เพิ่นว่าคันเจ้าเกษียณแล้วเจ้าก็อยากมาอยู่พี้เป็นหยัง ก็ว่าก็สิว่าเพิ่นอยู่
<laughs>
ให้เจ้ามาอยู่พี้
อ๋อ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเอื้อยไปอยู่นำเพิ่นบ่ได้บ่ เพิ่นจึงเงียบอะเนาะ
จักแหล้ว
ตัวนี้ก็มีส่วนเนาะสิแม่นเนาะ
อาจมีส่วนบ่ แต่ก็
บ่ได้
คือว่าเราก็คงเข้าใจอยู่แล้วเนาะ เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
แม่น เราก็บ่
อย่างขี้ร้ายก็ เออ แบบทาง อ่า ทางน้องนี่มานำอยู่ มาอยู่อ้ายบ่ได้เนาะ ซั้นอ้ายก็ขอถอยเด้อจั่งซี้เนาะ
อืม
แม่น
เออ ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าหั้นนะ
ถ้าแม่นก็ยังดี ถ้าบอกเราหั้นนะ อันนี้บ่บอกเลยเดะ
เย็นแต่ลมน่ะบ่ได้ขมเลยแล้ว
หรือว่าโทรศัพท์เพิ่นมีปัญหาบ่เนาะ บ่แม่นทางโทรศัพท์มีปัญหาบ่จัก
บ่มีดอกโทรศัพท์หาก็ซื้อใหม่ <laughs>
<laughs>
<laughs> เย็นตกน้ำตกในเด้อซะ
โทรศัพท์เพิ่นซื้อใหม่ใด
โดยโดยโดย อ่ะ
โอ้ย
แต่ก็บ่ได้คุยกับเพิ่นนี่โดนแล้วบ่ซะ
เป็นเดือน
ฮอดบ่เดือน
ฮอดเดือนประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ
โอ
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ปลายละ
้ อือ ก็มาลุ้นอีกทีเนาะ บางทีเห็นคลิปนี้ว่า เอ้า คุยกับเราคือว่ามาเปิดใจใหม่ ผัว อา ถ้าว่าเพิ่นกลับมาจั่งใดซะ สิตอบรับเพิ่นคือเก่าบ่
มีแต่ให้เลามาขอโลด คันเลาอยากมานะ คันเลากลับมาน่ะ
<laughs>
ให้เลามาเอาโลด
เอาจั่งซี้ซะเนาะ เอามันแล้วแล้วเลยเนาะ
เออเอามันแล้วโลดได๋
เออ โดยโดยโดย อ่ะ ตามนั้นล่ะทุกคนเนาะ น้องที่เพิ่นเห็นคลิปนี้ก็ เออ ถ้าว่าสิกลับมาก็มาขอโลด
อืม
มันสิสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
แม่น
อืม ถ้าขึ้นแบบเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วนี่มันจะสบายใจหลายกว่า
แม่นแม่นแม่น
แม่น
อืม โดยโดยโดย เอ้า ก็ตามนั้นแหละทุกคนเนาะ
แม่นแม่น
เอามาเปิดใจจั่งซี้เนี่ยข้อมูลทางติดต่อได้มีหยังได้ให้แหน่
มี มี LINE
มีแต่ LINE บ่ โอ้ เล่น LINE บ่เดี๋ยวนี้ WhatsApp มีบ่
WhatsApp ก็มี
WhatsApp ก็มีเนาะ อืม แบบเฟซบง Facebook นี่เดะซั้นน่ะ
มีคือกัน มีครบ
มีคือกันมีครบหมดเนาะ โอ้ พร้อมแจกเสมอแม่นบ่ พอมีเวลาคุยอยู่บ่ซั้นน่ะ เวลาใดว่างคุยนี่
ตอนกลางคืนนี่แหละเนาะ กลางวันก็ได้ กลางวันก็คุยได้อยู่
ก็อิงตาม
กลาง
บาง
จังหวะ
วันนี่ก็
เวลา
ว่างแหน่บ่ว่างแหน่แหล้วกลางวันเนาะ
แม่น
อืม บ่คือกลางคืนได้เข้ามานอนนี่
เพราะว่าเฮ็ดเวียก <chuckles>
เอ อ เนาะ <laughs> คันได้เข้ามานอนนี่คือว่างกลางคืนเนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดคือชาวเมืองได้เจ็ดโมงนอนเลยได้ <laughs> แปดโมงแล้วคือแฮ่งแล้วนอนไวบ่รู้ว่าเป็นหยังนอนม่วน
<laughs> อา ก็คือว่าแหละเปิดใจใหม่จั่งซี้ก็ลอง เราก็เปิดใจเอาใจใส่จักหน่อยเนาะ เผื่อ เออ เราแบบได้คุยกันว่าซั้นซะเนาะ
แม่นๆๆ
เออ สิได้รู้จักนิสัยใจคอกัน เออ เราเป็นคนแนวนี้แนวนี้เนาะ โดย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  ก็มีตามนั้นแหละเนาะ มีหยังสิถามทางเอื้อยอยู่บ่ อั่น ทางสาวเหมยเพิ่น ข้อยหนาวแล้วมันจักหน่อย
บ่มีหยังบ่มีหยังหนาวตอนนี้คือหนาวอย่างเดียวหนาวแล้วก็ลมอย่างเดียวเนาะ
โดยโดย
เออกลัวลมบ่มีหยังหลายก็มีแต่ให้เอื้อยเพิ่นสมหวังในความรักในครั้งนี้เนาะออกมาเปิดใจเนาะ
โดย
อาก็
ขอให้สมมักสมหวังเนาะเจอค่นใดก็ขอให้เป็นคนนั้น
แม นๆ แม่น
อ่า โดยโดย อ่ะ ก็คือสิบ่มีหยังแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย อ้า สบายดี
โดยสบายดี